นี่เอาหอยมาจาก จากบ่อปลานะฮะ แต่เผอิญมันตัวเล็ก ว่าจะมาปล่อยตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันลึก นะครับพี่น้อง กลัวมันจะ อ้าว โอ้นนไง นกอันนั้นครับ นกเอ่อ นกอะไรวะ นกไก่นานี่แหละ ปล่อยตรงนี้แหละ มันตัวเล็กนะครับ เป็นบ่อ เขาเรียกบ่อพักน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ไรนาสาโท ไรนาทั่วนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียง กลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคอนไทยแล้ว อันนี้เป็นบ้านสวนนะ บ้านสวนโฮมสเตย์นะ นี่ อันนี้ก็ ตะวันตกดินไปแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ ปล่อยหอย หอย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 ดำดำนะจ๊ะ นี่บ้านสวนโฮมสเตย์นะ ช่วงเย็นๆนะ ตอนนี้เย็นแล้ว นะครับ เย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดหญ้าต่อ นี่เพิ่งตัด ตรงลานนี้